สวัสดีค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้ติดห้วยติดภูเขามีน้ำทั้งปีเลยนะคะ ห่างจากถนนใหญ่ สองร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ ห่างตลาด นิดหน่อยนะคะ อำเภอสถานีตำรวจโรงพยาบาล มอแม่โจ้นะคะ สิบสอง กิโลเมตรค่ะ อยู่ที่ตำบลไผ่โทน อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่นะคะ แปลงนี้นะคะ เป็นที่ดินโฉนด ห้า ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวา มีทางสาธารณะถึงแปลงที่ดินเลยนะคะ และยังมีที่ครอบครองอีก สิบหก ไร่ ซึ่งอยู่บนเนินเขาปัจจุบันก็มีผู้เช่าอยู่นะคะ ปลูกข้าวโพดและกะหล่ำปีค่ะตามฤดูกาล น้ำไฟพร้อมนะคะ และนอกจากนี้นะคะ นอกจากบรรยากาศดีพื้นที่เยอะแล้วนะคะ ยังมีบ้านสองชั้นขนาด เจ็ดสิบ ตารางเมตรค่ะ สี่ห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว สองห้องรับแขก มีระเบียง มีศาลานั่งเล่นนะคะ มีแอร์ สองเครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่น สองเครื่อง ที่ดูดอากาศ เจ็ด เครื่อง พัดลมติดผนัง สอง เครื่องนะคะ มีเตียงนอน สองหลัง ที่นอน สามหลัง ตู้เสื้อผ้า หนึ่ง ตู้ ปั๊มโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์ สอง แผงนะคะ พร้อมกับถังบรรจุน้ำ สี่ ใบค่ะ ปั๊มน้ำ มีไฟในบ้านด้วยนะคะ บนพื้นที่นะคะ ก็จะมีต้นไม้ค่ะ เป็นต้นสักอายุไม่ต่ำกว่า ห้า ปีประมาณ หนึ่งร้อย ต้น มีต้นก้ามปูอายุไม่ต่ำกว่า ห้า ปี ห้าสิบ ต้น มีก้าพยุง มีไม้ผล ต้นไผ่รอบบริเวณที่ดินและริมห้วยเลยนะคะ ถนนลงหินคุกค่ะ เข้าออกสะดวก ติดไฟส่องสว่างสองดวงนะคะ แถมแมคโครให้ไปด้วยนะคะ แมคโครคันนี้นะคะทุกท่าน แถมไปเลยนะคะ แถมพร้อมที่ดินไปเลยค่ะ เจ้าของจัดให้นะคะ มีเครื่องมืออุปกรณ์ช่างต่างๆนะคะ ก็เรียกกันได้ว่าให้หมดเลยนะคะ เจ้าของไม่เอาอะไรไปเลยนะคะ ราคาคุ้มเกินคุ้มค่ะทุกท่านทั้งหมดนี้นะคะ ทั้งที่โฉนดและที่ครอบครอง พร้อมกับบ้านด้วยนะคะ ราคาเพียง สองล้านห้าแสนบาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้นะคะ ผู้ขายออกค่าใช้จ่ายในการโอนให้ทั้งหมดด้วยนะคะ ถ้าดูแล้วชอบนะคะ สามารถติดต่อเข้าไปได้เลยค่ะ เบอร์โทรใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ มีทั้งที่โฉนดและที่ครอบครองนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีบ้านด้วยนะคะ เป็นบ้านสองชั้น พร้อมอยู่อาศัยเลยนะคะ ให้ครบจบแบบหิ้วกระเป๋าเข้าไปอยู่กันได้เลยนะคะ แปลงนี้สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดหมายชมแปลงจริงกันก่อนค่ะทุกท่าน สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ